ขุดเอาปูน้อยในไฮ่นา ไปใส่เอาปลาใหญ่อยู่ในหนอง หนาวๆ แบบนี้ปลากินดี สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดครับ เป็นการใส่เบ็ดเผือกด้วยเหยื่อปูนา แต่ช่วงนี้บ่มีปูนาให้เอานำแหล่งน้ำแล้วครับ มีอยู่วิธีเดียวที่เฮาสิได้ปูนาก็คือการขุดเอาครับ ไปหาขุดเอานำไฮ่นา สังเกตฮูเอา ถ้าปากฮูน้อยๆ แปลว่าเป็นปูน้อยครับ มีฮูลึกฮูบ่ลึกปนกันไป เป้าหมายคือต้องให้ได้ 100 โต ขุดอยู่เคิ่งมื้อครับ ค่อยสิได้ ครั้งก่อนผมกับพ่อไปส่อนเอา ไปเหยียบเอา ย่ำเอาครับ หลายคนที่ได้เบิ่งคลิปก่อนนั้นก็คือสิเห็นไปแล้ว ตอนนั้นคือเรียกว่าหาง่ายๆ เลยครับ แต่ตอนนี้เหงื่อบ่ย้อยบ่ได้ปู ขุดปูแล้วประมาณตอนเที่ยง เตรียมอุปกรณ์ลงหมาย หมายมื้อนี้เลือกเป็นป่าผือ ค่อนข้างจะหนาเลยครับ ก่อนสิใส่เบ็ดก็ต้องกางเผือกก่อน แต่มื้อนี้สิบ่ใช้หลักเผือกเป็นไม้ครับ สิรวบเอากอผือมาเป็นหลักเอา วิธีนี้ก็แข็งแรงบ่ต่างกันกับใช้ไม้ค้ำ หลักแรกเฮ็ดใหญ่ๆ ไว้ก่อน เพื่อเป็นเครื่องหมาย เวลามายามสิได้หาเห็นง่ายๆ เชือกเผือกมื้อนี้ใช้เป็นสีส้มครับ ซื้อมามัดละ 12 บาท มัดเสร็จแล้วก็กางออกไป เฮ็ดหลักถี่ๆ แหน่จักหน่อย ประมาณ 4 ถึง 5 เมตรต่อหลัก เวลาปลาติดเชือกค่อยสิบ่โยดหลายครับ แฮ่งเสาถี่ ปลาก็ดึงเชือกลงไปเกี่ยวกับหญ้ายาก น้ำตรงนี้บ่ลึกปานใด สูงบ่เกินระดับหน้าเอิกเฮา ป่าผือตรงนี้เริ่มเปลี่ยนจากอ่อนเป็นแก่ เปลี่ยนไปตามฤดูกาล อีกบ่โดนก็สิแห้งลงเหลือแต่ตอ สิขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับหน้าฝน ไทบ้านก็สิมาดึงเอา เพื่อเอาไปเฮ็ดเป็นสาดไว้นั่งไว้นอนครับ เฮ็ดเป็นหลักๆ ไป หลักน้อยหลักใหญ่ก็สามารถเฮ็ดได้ หลักสุดท้ายก็ใส่เครื่องหมายไว้นำ เพื่อบอกว่าตรงนี้คือเบ็ดของเฮา กางเผือกเสร็จแล้วก็ใส่เบ็ดย้อนกลับไป วิธีเสียบปูก็เสียบใส่ด้านข้าง ที่เป็นมุมสามเหลี่ยมของปูนะครับ เสียบแบบนี้ปูสิอยู่ทน ถ้าบ่ถืกปลากินก่อนก็อยู่ได้ถึงเป็นอาทิตย์เลย เฮาใส่เป็นเผือกลอยเด้อครับ สิบ่ให้ปูจมน้ำ ปูต้องอยู่เสมอกับระดับน้ำเท่านั้น ส่วนสิไปไต่นำต้นผือต้นหญ้าก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ วิธีมัดเชือกมัดแบบทบมวย เวลาเก็บเก็บง่ายครับ เบ็ดที่เลือกใช้มื้อนี้เป็นเบ็ดกล่องละ 35 บาท ส่วนด้ายเป็นด้ายลังเก่า รวมๆ งบประมาณในการหาปลาครั้งนี้ ยังห่างร้อยอยู่หลายบาทเลยครับ ปูสิใช้ขนาดบ่ใหญ่หลาย โตประมาณนิ้วโป้มือสิพอดีเลยครับ พ่อผมว่าถ้าปูโตใหญ่ ปลาก็ต้องโตใหญ่ ระยะห่างของโตเบ็ดก็ใช้ความเหมาะสมเอา เมตรกว่าๆ 2 เมตร ใส่เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านพักผ่อน วิธียามก็ยามเช้ายามแลงครับ แต่ปลาข่อมันสิกินช้า ยามมื้อแรกบ่ได้จักโต มื้อสองมาได้โตโลกว่า แต่ก็เป็นปลาบ่สด ส่วนนี้เป็นมื้อที่สามแล้วครับ รอบนี้ผมได้ลงมานำพ่อ ใส่ไว้หลายมื้อแล้ว เหยื่อบางโตยังบ่ตาย เบ็ดก็จนขึ้นสนิมแล้ว เหยื่อปูทนที่สุดแล้วครับ ยามออกมาบ่ไกลกัน หลังนี้แสดงอาการแล้วครับ ใหญ่บ่ใหญ่แต่แฮงแน่นอน ดึงเชือกเผือกย่านลงเกือบจมน้ำ พ่อผมเพิ่นก็ย้านปลาหลุด เพราะว่าโตเบ็ดเริ่มเบิดสภาพ เหยี่ยงก็เริ่มบ่มีแล้ว ต้องใช้ประสบการณ์ส่วนโตในการเอาปลาตัวนี้ขึ้น เพราะว่าเฮ็ดปลาหลุดกับมือก็เคยมาแล้ว ใหญ่ๆ ยาวๆ เลยครับ แนวใส่ปลาก็บ่ได้เอามา เพราะว่าเอามายามใดบ่ได้ปลา มันมีวิธีแก้อยู่ครับ ผูกใส่เรือนี่แหละ บ่มีโดดตกน้ำได้แน่นอน หลังนี้เชือกโยอีกแล้วครับ พันกอผือลุ่มอุ้มเลยครับ ตอนยังบ่เห็นโตปลาย้านแต่มันดึงเบ็ดหลุด เพราะว่าส่วนมากปลาที่เกี่ยวหญ้าไว้แบบนี้ ถ้าบ่ตายก่อนก็หลุดก่อน ใหญ่ๆ อีกแล้วครับพี่น้อง ใหญ่กว่าโตแรกเลย แต่สงสัยสิกลับดาวปลาค่อแล้ว ยามหลังนี้เสร็จก็ไปยามหลังอื่นต่อ สังเกตเบิ่งเชือกดีๆ ครับ เชือกแทบบ่โยดเลย แต่ด้วยประสบการณ์ของพ่อผมเพิ่นเลยเบรกเบิ่ง ยกขึ้นมามีปลาเสย ถึงสิยังบ่ตายแต่สภาพก็เหี่ยวเติบ ถึงสิโตบ่ใหญ่แต่รุ่นนี้ก็กินแซ่บคือกัน ต้องไปเก็บผักส้มผักขมอยู่ในไฮ่นามาต้มใส่แล้วล่ะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้ทีเด็ดแน่นอน ซดน้ำฮ้อนๆ ดังโกกๆ เข้ากันกับอากาศหนาวๆ คัก มีปลาใหญ่ไปอวดแม่ผมแล้วครับ ได้มาแล้วก็มาชั่งกิโลเบิ่ง ถ้าตีเป็นมูลค่าของเงิน มื้อนี้ก็ได้หลายร้อยเลย ปลาสามโตน้ำหนัก 2 โลนิดๆ เบิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ